โอ้อยู่ที่บ้าน ได้ยินแต่เสียง เจ้าปีใหม่ น้องใหม่ขันเจี้ยวแจ้ว โอ้ สวยงามครับ ที่โคมไฟ ท่านชาวฝรั่งติดประดับไว้ สวยงามนะครับ ขอถ่ายเอาความสวยงามหน่อยเด้อ สวยมากครับสวยมาก เพื่อนชอบเป็น แบบธรรมชาติ ชอบความเป็น ธรรมชาติ ดูปินเรดกุส โฮมสเตย์ สวยครับสวย เหมือนกับโรงเตี๊ยม เหมือนโรงเตี๊ยมชาวจีน แต่นี่ท่านเป็นชาวฝรั่ง โฮมสเตย์ โฮมสเตย์ ฟังเสียงเจ๊แจ้ว แว่วในเสียงเพลงนะครับขานขับกล่อม ชุมชนข่าวสาร โอ้นี่ สมุนไพรใบหม่อนนะครับนี่ ปลูกไว้ไหนไหมใบหม่อน โอ้ลดความหวาน ความดัน เส้นเลือดในไขมันได้ดีมาก สมุนไพรใบหม่อน ปลูกซับแนวตลิ่งไว้นะครับได้ประโยชน์ การตลิ่งพังทลาย ให้อาหารไก่ก่อนนะครับ โอ้ไก่ นี่เพิ่นเลี้ยงปล่อย ไก่ใครเนาะนี่ น่าจะไก่พี่อ้อมหรือเปล่า โอ้ <laughs> สมอนแคท โอ้มาแต่เช้าเลยลูก มาแต่เช้าเลย มาแต่เช้าเลย เจอกันแต่เช้าเลย สมอนแคทอ่ะลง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 ก่อน ข้าไม่ได้เตรียมอาหารเจ้ามา ไม่ได้เตรียมมา มีแต่อาหารไก่ มีแต่อาหารไก่ไม่ได้เตรียมอาหารเจ้ามา เดี๋ยวไปที่สะพานลงไปที่สะพาน นี่เป็นอาหารไก่ โต้ง เอาลูกอ่ะข้ามาให้อีกเพิ่มเติมอ่ะ เมื่อวานได้ไม่สู้ดี วันนี้ให้ใหม่ให้ใหม่ วันนี้สดใสกว่าเดิมอ่ะ อ่ะ ในช่องทาง ป่วยลงตัวนี้อ่ะ อ่ะ อ่าเออ โอ้ เอาละเอาละ เยอะไป จะกินกันไม่หมดอ่ะลงมา ลงมาลงมา มาลงมาลงมาเร็ว โต้ง อ่าโต้งลงมาลูกโต้งลงมา กินเลยกินเลย พาน้องๆกิน อ่ะ กินเลยลูกกินเลย กินฝั่งนี้ด้วยอ่ะ ฝั่งนี้ด้วยอ่ะ อ่ะ อ่า อ่า โอเค อ่ะ ใช้เงินใช้ทองเองกินตรงไหนได้ เอ๊ะกล็อกเองไปไหนนี่ อันนี้อ่ะ มาข้าประยุกต์ให้เดี๋ยวใครประยุกต์ให้ ยุกต์ให้โอ้ข้าวอย่างดีเลยนะนี่ โอ้ข้าวตามังกรเนี่ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าเตะให้ก่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอ่ะอ่ะเอาข้าวแหวกให้ เอาข้าวแหวกฮะ เร็วเร็วเร็ว เอาอ่ะ เอาแหวกฮะอ่ะ แหวกแนวแหวกแนว กินได้ไหม อ่ะ อ๋อโดดลงตกลงไปแล้วลงไปโดดลงไปกินต่อ เร็วๆตามลงไปกิน ตามลงตามลง ไม่ตามลงไปไม่ได้กินเลยไอ้โต้งเอาหมดว่ะ ตามลง ตามลงกินเร็ว